Yeah. Nah, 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 me, I'm the life of the juice, a little bit of the gin, a little bit of Moet, bottles of the buzz, then I'm getting it in. Now me, I get it in, I get it in, me, I get it in, I get it in.
It's 50. Yeah. It's 50. Yeah. It's 50. Yeah. It's 50.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับ NK Live Report ค่ะ รายงานสดจากโชว์รูมเบนซ์เคเช่นเคยนะคะ วันนี้วันศุกร์สบายๆ วันสุดสัปดาห์ มาพบกับตูนและเมย์เรามาแนะนำรถเข้าใหม่ประจำวันกัน แต่ต้องขอบอกก่อนว่าใครที่รักในการแต่งรถนะคะ วันนี้ห้ามพลาดเลย เพราะเราจัด Complete Car แบบสมบูรณ์แบบมาให้ดูกันแบบเต็มๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ รถ Complete Car นะคะ นานๆเนี่ยจะเข้ามาสักทีนึงนะคะ วันนี้ค่ะมาจอดอยู่ที่เบนซ์ NK แล้วนะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ และเราสองคนอยู่ที่ BENZ NK ค่ะ ศูนย์รวมรถเบนซ์มาตรฐานอันดับหนึ่งของไทย พร้อมด้วยศูนย์บริการมาตรฐานครบวงจรด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากคุณภาพตัวรถนะคะ ที่ลูกค้าจะต้องคำนึงถึงในการเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองสักหนึ่งคันแล้วนะคะ สิ่งที่จะต้องคำนึงมากที่สุดค่ะ 1 ค่ะ โชว์รูมที่ได้รับมาตรฐานค่ะ 2 ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายที่ดีเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ในส่วนของโชว์รูมที่ได้มาตรฐานนะคะ ตูนแนะนำให้ทุกท่านมาที่เบนซ์เคได้เลย เพราะที่เบนซ์เคของเราตั้งอยู่บนพื้นที่มากกว่า 5 ไร่ ซึ่งเรามีรถแต่ละรุ่นแต่ละคลาสเนี่ยจอดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของลูกค้าทุกท่าน โดยเรามีสต็อกรถให้เลือกมากที่สุดในเมืองไทยเลยนะคะน้องเมย์
ใช่ค่ะ กว่า 150 คันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ พร้อมด้วยชื่อเสียงและประสบการณ์ยาวนานมากว่า 50 ปีเป็นตัวการันตีด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากโชว์รูมที่ได้รับมาตรฐานแล้วนะคะ Benz NK ของเราค่ะ ยังมีบริการหลังการขายที่ดีด้วยนะคะ โดยเรามี NK Service Center ค่ะ ศูนย์บริการขนาดใหญ่เลยกว่า 50 ช่องซ่อมนะคะ คอยให้บริการกับลูกค้าทุกท่านค่ะ พร้อมทีมช่างมืออาชีพประสบการณ์สูง เครื่องมือทันสมัยครบครันไว้คอยดูแลตลอดอายุการใช้งานของรถค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจึงมั่นใจได้ว่าออกรถกับทาง Benz NK ค่ะ มีบริการหลังการขายที่ดีแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะและตูนก็มั่นใจว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีรถในดวงใจสักหนึ่งคัน ลองแวะเข้ามาที่เบนซ์ NK สิคะ จะได้รถสวยๆติดมือกลับไปอย่างแน่นอน และรถที่อยู่ด้านข้างเราสองคนนี้ค่ะ ตั้งแต่เราเกริ่นต้นรายการมาแล้วว่าใครที่รักในชุดแต่งวันนี้ห้ามพลาด
ใช่ค่ะ
เพราะเราจัด Complete Car แบบสมบูรณ์แบบมาให้ดูเลยนะคะ กับ Mercedes-Benz E-Class ค่ะ E200 มาด้วยชุดแต่ง WALD Complete Car รอบคัน
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่า E200 Facelift นะคะ เป็นรถสปอร์ตซีดานสุดหรูเลย แต่ว่าคันนี้เนี่ยมีความพิเศษไม่เหมือนกับคันอื่นๆนะคะ เพราะว่าเพิ่มเติมในส่วนของชุดแต่งที่เป็นชุดแต่ง WALD Complete Car ค่ะ เป็นแบรนด์ชุดแต่งระดับโลกนะคะ ที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลย ชุดแต่งของรถคันนี้นะคะ เป็นชุดแต่ง WALD รุ่น Black Bison นะคะ มีมูลค่ากว่า 500,000 บาทเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ชุดแต่งวาวคันนี้ต้องบอกก่อนว่าได้รับการยอมรับจากแบรนด์ซุปเปอร์คาร์ชั้นนำระดับโลก ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Rolls-Royce Bentley Jaguar Porsche หรือ Mercedes-Benz ที่อยู่ด้านข้างเรานี้
ค่ะ
ชุดแต่งวาวนะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการอยู่ที่เบนซ์เคนะ และ BENZ NK ของเรานะคะได้มีการร่วม partner กับ ProDrive ค่ะซึ่งเราได้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในส่วนของชุดแต่งวาวด้วยนะคะน้องเมย์
ค่ะ ค่ะ
ProDrive นะคะถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมของคนรักการแต่งรถรูปแบบใหม่แห่งแรกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ โดย ProDrive ค่ะจะเป็นตัวแทนจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่วงล่างล้อแม็กหรือชุดแต่งต่างๆนะคะจากสำนักชั้นนำระดับโลก
อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดแต่งเปียชานะคะวอไซเนอร์หรือ Akrapovic ต่างๆ
อืม
ตรงนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำจริงๆค่ะน้องเมย์และนอกเหนือไปกว่านี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าสามารถสั่งตัด custom ได้ตามสเปคที่คุณลูกค้าต้องการ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ADV1 SRE Hyperforce Modular และชุดแต่งวาล์วนอกเหนือไปกว่านี้นะคะ
อืม
ยังมีแบรนด์ให้เลือกมากกว่า 250 แบรนด์อีกด้วยค่ะ
โอ้โหสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบการแต่งรถนะคะก็แนะนำนะคะให้มาที่โปรไดสาขา BENZ NK ของเราได้เลยค่ะมาที่ BENZ NK นะคะที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้องเมย์
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะพี่ตูน
เริ่มไล่มาจากด้านหน้านะคะ คันนี้มาด้วย Mercedes-Benz E-Class นะคะ E200 แต่ว่ามีความพิเศษก็คือมาในชุดแต่งวาล์วนั่นเอง สังเกตจากตัว front bumper ด้านหน้าหรือกันชนหน้า มีลักษณะเอกลักษณ์เฉพาะของวาล์วคือมีหลอด
ค่ะ
LED 4 ดวง
อ่า
ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ
ค่ะ
ตัว bumper ด้านหน้าตรงนี้ทำให้ตัว E-Class คันนี้ดูหรูแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้น
ใช่แล้วค่ะ
ถัดมาในส่วนของด้านข้างนะคะ ที่เราเห็นเด่นชัดก็คือในส่วนของล้อวาล์วตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามาในรุ่นโฟโตฟิโนตัวนี้มาด้วยล้อขนาด
อืม
20 นิ้วนะคะ ให้ความสวยของซี่ล้อเป็นอย่างมากเลย
ใช่เพราะว่าโดยปกติแล้วนะคะถ้าเป็น E-Class ทั่วๆไปเนี่ยล้อจะอยู่ที่ประมาณ18นิ้วเท่านั้นเอง
ใช่แล้วค่ะล้อขนาด 20 นิ้วเนี่ยมันจะทำให้ลายชัด แล้วก็เต็มซุ้ม่ล้อสวยมากๆ
ใช
ตัวนี้มาคู่กับยาง
ใช่แล้วค่ะ
Pirelli นะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยฟิติโนทั้ง
อืม
4 เส้นสวยงามมากๆค่ะน้องเมย์
ใช่ดูสวยดุดันมากเลยนะคะในส่วนของด้านท้ายนะคะก็จะเห็นถึงสัญลักษณ์โลโก้วาวนะคะที่เป็นรุ่น Black Bison นะคะ ของชุดแต่งวาว Complete Car ค่ะ
ใช่ค่ะ ถัดมาในส่วนของด้านล่างนะคะ ในส่วนของ rear bumper ด้านล่างต้องบอกว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของวาล์วเช่นกัน ในส่วนของปลายท่อนะคะ วาล์วคันนี้มาถึง
ค่ะ
4 ท่อด้วยกัน
ใช
สวย่งามมากๆใช่ไหมคะ และด้านหลังของตัว rear bumper นะคะ สังเกตได้ว่ามีช่องระบายอากาศด้านหลังด้วย ตรงนี้เพิ่มความสวยเด่นสะดุดตาให้กับชุดแต่งวาล์วขึ้นไปอีกค่ะถัดมานะคะไล่มาส่วนในส่วนของ side skirt ด้านข้าง ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตด้านซ้ายหรือด้านขวา ตรงนี้เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างของชุดแต่งวาล์วก็คือว่าสังเกตว่าตัว fender ค่ะ จะยาวมาจนถึงแก้มล้อของตัวถัง W212 กันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะรถคันนี้นะคะหล่อเท่นะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในไม่กี่คันในไทยอย่างแน่นอนค่ะพี่ตูน
ใช่ค่ะ
ค่ะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียง 4 สูบนะคะ ขนาด 2,000 ซีซี ให้กำลังถึง 184 แรงม้าเลยค่ะ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ 233 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 16-17 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ นอกจากภายนอกที่ดูสวยงามแล้วนะคะ ภายในนะคะก็สะท้อนถึงความหรูหราด้วยชุดแต่งหรือว่า trim นะคะ ที่เป็นลายอลูมิเนียมเนี่ยตัดกับตัวสีรถภายในห้องโดยสารทำให้รถเนี่ยสวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ครบครันด้วยค่ะ ค่ะ เริ่มจากแผงประตูนะคะ มีเบาะปรับไฟฟ้านะคะ Memory Package นะคะ พร้อมด้วยเครื่องเสียง Harman Kardon นะคะ เสียงเนี่ยใสกังวานมากๆค่ะ แล้วด้านในนะคะก็เป็นหน้าจอตัว Command Online นะคะ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะคะ และก็ยังมีในส่วนของกล้องหลังด้วยค่ะ พร้อมกับไฟ Ambient Light สวยงามมากๆค่ะ
และนอกไปกว่านี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้มาด้วยออปชั่นพิเศษหลายอย่างด้วยกัน เรามาเริ่มกันที่ในหมวดแรกเลยค่ะ ในส่วนของฟังก์ชัน Distance Warning นะคะ ตัวนี้นะคะจะเปรียบเสมือนตัว Safety ในการขับขี่ กะระยะระหว่างคันหน้ากับคันหลังนะคะ เวลาจะชนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ด้วยนะคะ โหมดที่ 2 ค่ะ ในส่วนของตัว Blind Spot Assist ตรงนี้นะคะจะมีฟังก์ชันการทำงานสังเกตได้จากกระจกด้านข้างนะคะ ซึ่งจะมีเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมสีส้มอยู่ที่ด้านข้างกระจกนะคะ การทำงานเมื่อเวลาเราขับขี่บนท้องถนนนะคะ เราจะเปลี่ยนเลนใช่ไหมคะ เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยว หากมีรถพุ่งเข้ามานะคะ เจ้าตัวนี้ค่ะจะมีกระพริบสีแดงเป็นเตือนไว้นะคะ ไม่ให้เราเปลี่ยนเลนนะคะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันค่ะในส่วนของ Lane Keep Assist นะคะ ตัวนี้จะมีการกะระยะของตัวรถให้อยู่ในเลนค่ะ หากรถมีการฉลับหรือขับทับเส้นทึบนะคะพวงมาลัยจะสั่นและสามารถหักกลับเข้าสู่เลนได้ปกติด้วยค่ะ ถือว่าออปชันพิเศษมากๆเลยใช่ไหมคะน้องเมย์
ใช่แล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถรุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามกันได้นะคะ BENZ NK ของเราค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าจากทุกๆจังหวัดเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาสรุปรถเข้าใหม่ประจำวันในวันนี้กันอีกครั้งนะคะ กับ Mercedes-Benz ค่ะ E-Class E200 ชุดแต่ง Complete Car Wow Black Bison ค่ะ
ค่ะรถนะคะเป็นรถปี 2013 นะคะไมล์วิ่งมาแค่ 26,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ราคาเบนซ์เคตั้งอยู่ที่ 2,580,000 บาทเท่านั้นนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่ามูลค่าของชุดแต่งนะคะก็กว่า 500,000 บาทแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้องเมย์และสำหรับใครที่รับชมข้อมูลของเราไม่ทัน สามารถรับชมได้ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ หรือสามารถ capture เก็บไว้เป็นข้อมูลก็ได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะเรามีแคมเปญที่ดีที่สุดในรอบปีด้วยใช่ไหมคะน้องเมย์
ใช่แล้วค่ะ กับแคมเปญ Star Fest 2018 นะคะ Best Deal ดอกเบี้ย 0% เท่านั้นค่ะ หมดเขตสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดของเรานะคะ มีแอดนำหน้า benz_nk หรือสามารถสแกนผ่าน QR Code ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ
ค่ะหากลูกค้านะคะสนใจรถคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ Catalog Online ของเราได้นะคะ www.benznk.com ค่ะ
เรามีรถให้เลือกมากกว่า 150 คัน และสำหรับแฟนๆ ชาว NK Live Report ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหว อัปเดตรถเข้าใหม่ทุกวัน ฝากกดติดตามหรือ Subscribe ได้ที่ YouTube Channel ของเราด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็ฝากเพิ่มเติมนะคะในส่วนของโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น IG หรือ Twitter นะคะฝาก Follow กันด้วยนะคะ @benznk_official ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมย์และพี่ตูนเนี่ยก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ NK Live Report รวดเร็วกระชับฉับไวส่งตรงถึงคุณวันนี้เมเม่กับพี่ตูนรายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามหรือ Subscribe ที่ขึ้นที่หน้าจอตอนนี้ด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวค่ะ
But I told you so. Told you so.